Hi สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูช่อง BarbieBoyz Thailand ด้วยนะครับ ในที่สุดเราก็ได้พูดถึงเรื่องนี้กันสักที หลังจากที่ผมเนี่ยหาเวลามานานมาก คืออยากพูดมานานแล้วนะครับ แต่ว่ามีข่าวบาร์บี้ต้องอัปเดตกันตลอดเลย แม้แต่ช่วงนี้เองเนี่ย Barbie Live Action Movie ที่จะฉายในปี 2023 เนี่ย ก็มีภาพหลุดจากกองถ่ายออกมาให้เราได้เห็นกันทุกวันเลยนะครับ ผมก็พยายามไปหารูปภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเท่าที่ทำได้เนาะ แต่ผมก็ไม่สามารถจะทำคลิปอัปเดตออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพราะว่าการจะทำแต่ละคลิปเนี่ยมันต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นผมก็ขอฝากสักหน่อยก็แล้วกันนะครับกับเพจ BarbieBoyz Thailand ชื่อเดียวกับช่อง YouTube เลยนะครับผมจะไป search หาหรือว่าคลิกลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ที่ description ก็ได้ ก็มันเป็นช่องทางที่ผมจะสามารถอัปเดตข่าวสารให้กับเพื่อนๆได้อย่างรวดเร็วนะครับผมก็ขอฝากหน่อยก็แล้วกันครับ เรามาเข้าเรื่องของวันนี้กันดีกว่านะครับ ก็ตามชื่อคลิปเลย วันนี้เราจะมาพูดถึง Monster High กัน นอกจากบาร์บี้ที่ผมชอบมากๆแล้วเนี่ย อีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่ผมชอบไม่แพ้กันเลยก็คือ Monster High นี่แหละครับผม อย่างแรกเลยผมก็ต้องขอขอบคุณทางเพจมหากาพย์บาร์บี้ด้วยนะครับ ที่เคยพูดถึงเรื่อง Monster High ให้ผมได้เห็นได้รู้จักแบบผ่านๆ แต่ช่วงเวลาสำคัญที่ทำให้ผมชอบ Monster High จริงๆเนี่ย ก็คือผมได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งบน Facebook นะครับ เขาก็ส่งรูปหนึ่งมาให้ผมดู ซึ่งพอได้ดูแล้วผมก็ตกหลุมรักในทันทีเลย กับตัวละครที่มีชื่อว่า Draculaura นั่นเอง ซึ่งมันก็คือรูปนี้นั่นเองนะครับ Draculaura เนี่ยมาส่งสายตาปิ๊งๆให้กับผมเนี่ย เล่นเอาซะผมใจละลายกันเลยทีเดียว
君の虜になってしまえばきっと。
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็คลั่งรักครับไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ Monster High ว่ามันคืออะไร แล้วก็ได้มารู้ทีหลังว่า Monster High เนี่ยมันมีภาพยนตร์แอนิเมชันหลายภาคด้วยกัน หลังจากนั้นผมก็ไปตามหาแผ่น DVD มาดูนะครับ ก็อาการเหมือนตอนคลั่งรักบาร์บี้เลยช่วงแรกๆ ดูมันทุกวันครับวันละ1ภาค หรือวันไหนที่ว่างๆผมก็จะดู2ภาคติดเลยนะครับผม คือมันสนุกอะแล้วตัวละครมันโคตรจะน่ารักนะครับ พอได้ดูแล้วผมก็ยิ่งหลงรักเข้าไปอีกนะครับผม หลังจากนั้นเพื่อนของผมก็ได้ชวนเข้ากลุ่ม Monster High Thailand จะเป็นกลุ่มที่เขามาแชร์รูปตุ๊กตา Monster High กันซะส่วนใหญ่ ซึ่งมันทำให้ผมคิดว่านี่อาจเป็นจุดแข็งของ Monster High ก็ได้นะครับ เพราะตุ๊กตา Monster High เนี่ยทำออกมาดีมากๆ แม้แต่ตัวที่ราคาต่ำๆที่ราคาถูกๆเนี่ยก็ยังทำออกมาดีเลยอะถึงแม้ว่าตัวภาพยนตร์ของ Monster High เนี่ยจะมีไม่เยอะเท่ากับ Barbie นะครับ แต่ผมมองว่าเรื่องตุ๊กตาเนี่ยค่อนข้างจะเหนือกว่าเลย ทั้งเรื่องของคุณภาพและราคา โอเคเราพูดมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะแบบว่าเฮ้ย Monster High เนี่ยมันคืออะไรแล้วเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรมีตัวละครใดบ้างซึ่งผมก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าผมไม่ค่อยเซียนสักเท่าไหร่นะครับผมเลยจะขออนุญาตเชิญเพื่อนผมที่ทำให้ผมชอบ Monster High เนี่ยมาพูดให้ฟังกันแล้วกันครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับเขาได้เลยครับ
ดีค่ะ ชื่อโรเซสตานะคะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง Monster High เนาะ Monster High เนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่รวบรวมลูกๆของเราภูตผีปีศาจเนี่ยเอามาไว้ด้วยกัน ตัวละครหลักๆก็จะมีทั้งหมดประมาณ 6 ตัวก็คือ Draculaura Frankie Clawdeen Lagoona Cleo และ Ghoulia แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี character ที่แตกต่างกัน แล้วก็จะมีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นภูตผีปีศาจแต่ละชนิดกัน อย่างเช่น Draculaura เนี่ยก็จะเป็นลูกสาวของ Dracula Frankie ก็จะเป็นลูกสาวของ Frankenstein Clawdeen ก็จะเป็นลูกสาวของ werewolf หรือมนุษย์หมาป่า Lagoona ก็จะเป็นลูกสาวของปีศาจทะเล Cleo ก็จะเป็นลูกสาวของ King Mummy Ghoulia ก็จะเป็นลูกสาวของซอมบี้เนาะ Monster High เนี่ยก็จะมีที่ซีรีส์ที่สามารถหาดูได้ใน YouTube ที่เป็นช่อง Official ของ Monster High เลยเนาะ แล้วก็จะมีที่เป็นการ์ตูนแอนิเมชันเนี่ยหลากหลายภาคมากๆเลย ที่สามารถไปหาซื้อแผ่นซีดีได้ และล่าสุดก็คือมีการประกาศทำ Monster High ฉบับคนแสดงหรือ Live Action ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้ด้วยค่ะ
นั่นแหละครับเพื่อนๆก็ตามที่เขาบอกเลยก็ถ้าข้อมูลผิดพลาดตรงไหนผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมแล้วใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอ่านกันเองได้เลยทีนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่กำลังเป็นกระแสในปัจจุบันนี้กันดีกว่านั่นก็คือ Monster High The Movie หรือว่า Monster High ฉบับคนแสดงนั่นเองถ้าใครที่ติดตามข่าวสารหรือว่าเป็นเพื่อนกับผมบน Facebook นะครับก็น่าจะได้รู้ข่าวนี้กันมาบ้างเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันทีละ step เลย ก็มาเริ่มจากภาพ First Look ของ Monster High The Movie กันเลยดีกว่านะภาพนี้เนี่ยจริงๆแล้วทางเพจ Monster High เนี่ยเป็นคนโพสต์นะครับผมซึ่งก็จะเป็นครั้งแรกๆที่แฟนๆเนี่ยได้รู้ว่า Monster High จะมีหนังฉบับคนแสดงนั่นเองแต่ว่าผมเนี่ยก็จำไม่ได้นะครับว่าเขาเคยให้รายละเอียดอะไรไว้เพราะว่าทางเพจเนี่ยเขาลบภาพนี้ออกในภายหลังนะครับผมภายในรูปเนี่ยเราก็จะได้เห็น 3 ตัวละครหลักอย่าง Clawdeen Wolf Draculaura แล้วก็ Frankie Stein นะครับส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกชอบ Clawdeen Wolf ที่สุดแล้วในรูปนี้นะครับผมคือผมมองว่าเขาสวยแล้วก็ดูดีมากๆเลย โอเคต่อมาก็จะเป็น teaser แบบสั้นๆนะครับผมคือมันสั้นจริงๆแค่12วินาทีเท่านั้นเอง คือที่เพื่อนๆเห็นว่าคลิปมันยาว 3 นาทีเนี่ย คือมันเป็นการเอาคลิปมาเล่นซ้ำไปเรื่อยๆจนครบ 3 นาทีนะครับผม ซึ่งทางเพจก็ได้โพสต์เมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมานะครับผม ในคลิปเนี่ยก็ยังคงเป็น 3 ตัวละครเดิมมาแบบแวบๆ พร้อมกับเพลงประกอบที่ผมก็ยังบอกไม่ได้นะครับว่ามันเพราะหรือเปล่า เพราะว่ามันมาแค่นิดเดียวเอง <laughs> แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือท้ายคลิปนะครับผม เขาได้มีการบอกกำหนดฉายแบบคร่าวๆเอาไว้ว่า this fall หรือว่าประมาณปลายปีนี้นั่นเองโอ้โห ได้เห็นแบบนี้กันแล้วเนี่ยก็ตื่นเต้นสิครับผม แล้วหลังจากนั้นในวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมาหรือว่าเดือนนี้นะครับผม ทางเพจ Nickelodeon หรือสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งที่จะฉายหนัง Monster High ฉบับคนแสดงนี้เนี่ย ก็ได้โพสต์ teaser ของหนังเรื่องนี้ครับ ซึ่งมันก็จะดีกว่าอันที่แล้วหน่อยเพราะว่ามีความยาวถึง 30 วินาทีกันเลยทีเดียว อันนี้คือยาวแล้วนะ
I've been living my whole life in hiding. Maybe I'll have better luck in the monster world. First day of class tomorrow. I'm all charged up. Everyone says witchcraft's a filthy human habit, but I love it.
Deadly hair, deadly eyes. Everyone makes assumptions about me.
If anyone finds out, I'll be an outcast forever.
ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะได้เห็น 4 ตัวละครแบบค่อนข้างชัดเลยนะครับผม ได้แก่ Clawdeen Wolf Frankie Stein Draculaura นะครับผม แต่ที่เพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็คือ Deuce นั่นเองครับ แล้วระหว่างคลิปเนี่ยมันก็จะมีเสียงพูดแทรกเข้ามานะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวละครไหนที่พูด ทีนี้เนี่ยในคลิปเราก็จะได้เห็นฉากต่างๆ ซึ่งมีตัวละครอื่นๆด้วยนะครับผม แต่ว่ามันมาแบบแวบๆเร็วมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไว้ผมจะมาทำคลิปเจาะลึกตัวอย่างนี้กันในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ ก็หลังจากนั้น 3 วันนะครับผมทาง Nickelodeon เนี่ยก็ได้โพสต์รูปโปรโมทของเหล่าตัวละครใน Monster High The Movie นี้นะครับ ให้พวกเราได้เห็นกันชัดๆว่ามันมีใครบ้างนะครับผม แต่ว่าผมเนี่ยจะขอไม่เอาไปเปรียบเทียบกับต้นฉบับที่เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงจุดนี้เนี่ยในคลิปต่อๆไปกันแล้วกันนะครับ ต่อมาในวันที่ 23 มิถุนายนนี้เองนะครับ หรือว่าประมาณ 3 วันที่แล้ว Nickelodeon เนี่ยก็ได้ปล่อยภาพอีกแล้วครับผม <laughs> แต่คราวนี้เนี่ยเป็นโปสเตอร์ของ Monster High The Movie เลยทีเดียว ในรูปเนี่ยก็จะมี 3 ตัวละครเดิมอีกแล้วนะครับผม ก็คิดว่าทั้ง 3 คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครหลักจริงๆของเรื่องนี้นะครับผม ซึ่งพื้นหลังของพวกเธอเนี่ยก็จะเป็นโรงเรียนที่พวกเธอเรียนอยู่นั่นเอง ซึ่งก็ยังไม่มีอัปเดตในเรื่องของวันกำหนดฉายแต่อย่างใดนะครับ ยังคงเป็น This Fall อยู่เหมือนเดิม และในวันเดียวกันนั้นเองนะครับผม Nickelodeon ก็ได้มีการโพสต์วิดีโอโปรโมทบูธของหนังเรื่องนี้ครับผมที่จัดขึ้นใน Anaheim Convention Center นะครับผมที่รัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง แต่ว่าส่วนที่สำคัญที่สุดของวิดีโอนั้นเลยเนี่ยมันก็คือช่วงท้ายคลิปนั่นเองก็เขาได้มีการบอกกำหนดฉายอย่างชัดเจนให้พวกเราได้ทราบกันแล้วนะครับผมซึ่งก็คือวันที่ 6 ตุลาคมนี้นั่นเองโอ้โหในที่สุดสิ่งที่พวกเรารอคอยก็มาแล้วนะครับผมมีกำหนดฉายออกมาแบบนี้แล้วเตรียมตัวเตรียมใจดูกันได้เลยแต่เดี๋ยวมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับคือเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพโปรโมตตัวละครโปสเตอร์หรือว่า teaser ต่างๆนานานะครับผมคือทุกอันเนี่ยจะมีเขียนกำหนดไว้ว่าจะฉายบน Nickelodeon และ Paramount Plus แต่ไม่มีคำว่า In Theater หรือในโรงภาพยนตร์เหมือนกับหนังบาร์บี้ฉบับคนแสดงนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่า Monster High The Movie นี้จะไม่ได้ฉายในโรงภาพยนตร์ครับ
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
คือผมต้องขอแสดงความเสียใจกับแฟนๆ Monster High ในประเทศไทยด้วยนะครับแม้แต่ตัวผมเองผมก็เสียใจเหมือนกันคือหนังเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ได้ฉายลงนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าจะไม่มีพากย์ไทยไม่มีซับไทยให้พวกเราได้ดูกันมันจะเป็น English ล้วนๆและก็ไม่ได้หาดูได้ง่ายเพราะมันไม่ได้อยู่บนแพลตฟอร์มที่เราคุ้นหูคุ้นตากันดีอย่าง Disney Plus หรือว่า Netflix คือผมก็ไม่มีข้อมูลนะครับว่าทำไมเขาถึงไม่ทำหนังเรื่องนี้ฉายในโรงภาพยนตร์คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าฐานแฟนคลับในประเทศอื่นๆเนี่ยมันมีไม่เยอะเท่าในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ถึงกระนั้นเพื่อนๆก็อย่าโศกเศร้าเสียใจกันไปนะครับเพราะว่ามันยังมีอีกหนึ่งวิธีที่แม้ว่าเราจะอยู่ในประเทศไทยเราก็ดูหนังหรือว่าอะไรต่างๆที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาได้ <laughs> ผมรู้ว่าทุกคนเข้าใจนะครับแต่ผมขอไม่พูดแบบลึกซึ้งก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผมช่วยไม่ได้จริงๆครับก็ใครที่ชอบ Monster High ก็ไปขวนขวายกันเอาเองแต่ถ้าผมมีโอกาสได้ดูเนี่ยแน่นอนว่าผมจะเอามารีวิวให้ฟังกันอย่างแน่นอนครับก็โอเคใครที่ดูคลิปนี้จนจบผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ผมจะมาพูดถึง Monster High กันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ